ไม่จริงอะครับคุณต้นหอมเนี่ยพูดไม่ตรงนะครับเอาอันดับแรกเลยคุณต้นหอมบอกว่าคุณต้นหอมเป็นคนเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาจากเกาหลีใต้นะครับซึ่งข้างกล่องเขียนไว้เกาหลีใต้ผมไม่ได้เถียงว่าข้างกล่องไม่ได้เขียนว่าเกาหลีใต้แต่คนที่นำเข้าคือ UPL นะครับแล้วก็มีบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทที่ packing ก็คืออยู่ในบริษัทเดียวกันกับ UPL นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้ากับ The Icon เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่ผมไปดูงบของบริษัทของ UPL กับเนี่ยบริษัทที่ packing ให้กับคุณต้นหอมเนี่ยก็พบความผิดปกติของเรื่องงบการเงินนะครับรวมทั้งงบการเงินของคุณต้นหอมที่คุณต้นหอมบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยเจ๊ง ผมอยากให้พี่ดูนะครับว่า มีกำไรตลอดแต่ผมอยากให้ดูว่ารายรับ285ล้านแต่มีรายจ่าย260ล้านเนี่ย เป็นค่าการตลาดเนี่ย100 กว่าล้านเนี่ยผมถามว่า ช่วย declare ด้วยนะ ว่าไอ้ที่บอกว่าขาดทุนแล้วเจ๊งเนี่ยแล้วคุณมีเงินไปสร้างบ้านได้ไงนะครับบ้านหรูนะครับไม่ใช่บาท2 บาทนะประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ย คุณเก็บค่าสมัครสมาชิกเขา300 บาทนะครับเก็บค่าสมัครสมาชิก300 บาทแล้วมันจะรวยเป็นพันล้านได้ไง ผมไม่ดูนะครับที่เขาโฆษณา ผมเปิดได้นะ ถ้ามีอะไรผมรับผิดชอบนะครับให้เขามาฟ้องผม ซื้อ100กำไร100 100% นะครับไม่ใช่100 บาทนะ เนี่ยให้ดูนะครับว่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเกิดปัญหา นี่คือความเสียหายนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับคนที่เสียหายนะครับ นะ คือ คนที่เสียหายในเล่าผมฟังว่าการซื้อสินค้าเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะยิงแอดมา แล้วก็ให้สมัครสมาชิก300 บาทนะครับทุกคนจะต้องสมัครสมาชิก300 บาท แล้วก็ให้ไปหาเครือข่ายสมาชิก แล้วก็ให้มาซื้อสินค้า สมมติผมลงทุนเป็น VIP ซื้อสินค้า นะครับในราคา100 กล่อง เป็นลักษณะคือ pre-order คือเพราะให้อีก1 เดือนถึงมารับของได้ ปรากฏว่าพอรับของ1 เดือน ปรากฏว่ามีขายใน Shopee Lazada ในราคาครึ่งหนึ่งของราคาที่ผมซื้อไป ทำให้คนที่ซื้อเป็นสมาชิกของบริษัทนี้ ไม่สามารถขายสินค้าได้เพราะว่าราคาแพงกว่า Shopee Lazada ซึ่งใน Shopee Lazada เนี่ยก็ไม่รู้ว่าบุคคลใดเนี่ยเอาไปขาย ใน Shopee Lazada มันลักษณะคือ มันไม่มีใบอนุญาตสคบก็ผิดแล้ว นะครับบริษัทเนี่ยไม่มีใบอนุญาตสคบ สองคือการโฆษณาก็เป็นเท็จ นะครับเพราะว่ามันจะเป็นโปรเจกต์พันล้านได้ไงนะครับแล้วก็งบการเงินก็ทำให้ดูว่ามันมีอะไรที่มันไม่ ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับซึ่งในขณะนี้ เราเจาะมากขึ้นนะครับเจาะไปถึงโรงงานเพราะโรงงานนี้เป็นโรงงานเดียวที่ผลิตสินค้ากับดิไอคอนเช่นเดียวกัน นะซึ่งโรงงานนี้ก็ถูกตรวจสอบอยู่นะครับว่ากำลังถูกตรวจสอบอยู่ว่ามีความน่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ ทำบัญชีงบการเงินเช่นเดียวกันซึ่งก๊อปปี้มาก๊อปปี้แบบเดียวเลยนะครับ อยู่ที่ลำลูกกาครับ เนี่ย โรงงานนี้ก็ทำแบบเดียวกันเลย ไม่ต่างอะไรกันมากก๊อปปี้กันมาเหมือนงบการเงินคล้ายๆกันหมดซึ่งอยู่ระหว่างการที่เราตรวจสอบอยู่นะครับ700,000บางคนเสียหายแสนกว่านะครับอันเนี้ย เรายืนยันนะครับว่า ผมออกในรายการโหนกระแสเนี่ยนะครับผมไม่ชี้แจง เมื่อคุณชี้แจงแล้วคุณยังไม่หยุดคุณยังไปออกสื่ออีกว่าผมเนี่ยจะต้องขอโทษผมทำให้เขาเนี่ยต้องตกงานถูกยกเลิกพรีเซนเตอร์ผมอยากจะบอกคุณต้นหอมว่าเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวผมจะไปดำเนินคดีคุณที่ไซเบอร์ แล้วคุณก็ไปฟ้องผมที่ศาล ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาได้เลยและเดี๋ยวเรามาพิสูจน์เอกสารกันทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาในขณะนี้นะครับซึ่งเราได้มีข้อมูลลับเนี่ยได้มาจำนวนมากแล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าสามารถเอาผิดได้นะครับในขณะนี้